สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทุกคนนะคะ ประดิษฐ์ที่ใส่ปากกาจากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็หลอดค่ะ อุปกรณ์เราก็จะมีหลอด มีกรรไกร มีแกนกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีกาว TOA นะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทากาวบนแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ เราไม่ต้องทาเยอะก็ได้นะคะทุกคน นี่นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ให้เรานำหลอดนะคะมาติดค่ะ เราจะติดแบบนี้นะ นี่นะคะทุกคน เราจะติดแบบสีเดียวหรือว่าจะติดแบบ สลับสีก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะ มันจะหลุดนะทุกคน ทุกคนต้องจับ เราจะติดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ นี่เมื่อเราทำติดได้เท่านี้นะคะ ให้เราตัด จะตัดแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา ให้เราตัดไปเรื่อยๆจนครบค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาที่เราตัดมาติด ส่วนตรงที่มันเกินนะคะ เราก็ตัดให้เท่ากัน นี่นะคะ แค่นี้เราก็สามารถใช้เป็นที่วางปากกา หรือว่าใช้เป็นที่ใส่ดินสอ เวลาเรานั่งทำงานนะคะ เราสามารถใช้ได้ค่ะ อันนี้เราสามารถไปดัดแปลงโดยใช้ไหมพรมหรือว่าเชือกนะคะ ผูกเพื่อตกแต่งได้ค่ะ หรือว่าจะมีถาดที่รองสำหรับไม่ให้ปากการรั่วนะคะ แต่อันนี้เหมาะสำหรับเวลาเราทำงานรีบๆ หรือว่าเร่งๆนะคะ เราก็ไปตั้งแล้วก็เอาปากกาตั้งได้ค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ